สวัสดีจ้า วันนี้เจ๊หมูมากับเมนูไก่นึ่งสมุนไพรแบบบ้านๆ ทำง่ายๆด้วยหม้อนึ่งราดน้ำจิ้มรสแซ่บลงไปด้วย แค่คิดน้ำลายก็ไหลแล้วค่ะ สูตรนี้เนื้อไก่เปื่อยยุ่ยไปถึงกระดูกเลยนะจ๊ะ รสชาติสไตล์บ้านๆ จิ้มพร้อมน้ำจิ้มสีแดงส้มสวยงาม รสชาติเปรี้ยวนิดเผ็ดหน่อย ตัดเลี่ยนได้ดีจริงๆค่ะ เดียนชอบทำไว้กินกับข้าวเหนียวนะจ๊ะ แค่มีไก่นึ่งสมุนไพร1ถาด กับกระติบข้าวเหนียวร้อนๆก็อยู่ได้ทั้งวันแล้วจ้ะ เอาล่ะไม่รอช้าเราไปจดสูตรแล้วเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกโขลกส่วนผสมกันก่อน ใส่พริกไทยดำเม็ดลงในครก ตะไคร้ซอย รากผักชี โขลกส่วนผสมให้พอแหลก เมื่อแหลกได้ที่แล้วใส่กระเทียมจีน พริกแดงจินดา โขลกอีกครั้งให้ละเอียดเข้ากัน ส่วนผสมตรงนี้เดียนจะนำไปหมักไก่นะจ๊ะ เพื่อความหอมฉ่ำนั่นเอง เรียบร้อยแล้วเตรียมไปหมักไก่กันเลย ขั้นตอนการหมักไก่ เตรียมปีกไก่ให้พร้อม ใส่ส่วนผสมที่โขลกเมื่อครู่ เกลือเล็กน้อย ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส ใบมะกรูด คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยจ้ะ ขั้นตอนนี้มีเวลาหน่อยให้หมักทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีได้เลยนะจ๊ะ ระหว่างรอหมักไก่มาทำน้ำจิ้มรสเด็ดกันจ้ะ ใส่กระเทียมลงในครก พริกแดงจินดา โขลกส่วนผสมให้พอหยาบ เมื่อหยาบได้ที่ใส่น้ำตาลจ้ะ น้ำปลา มะนาว คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน เมื่อละลายเข้ากันดีแล้วก็เรียบร้อยแล้วจ้ะน้ำจิ้มรสเด็ดของเรา นำไปพักไว้ก่อนนะ ขั้นตอนการนึ่งไก่ อุ่นหม้อนึ่งให้ร้อนสักหน่อยนะจ๊ะ จากนั้นนำไก่ที่หมักไว้ลงไปนึ่งได้เลย เดียนใช้เวลาประมาณ 30 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาเปิดฝากลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลยทุกคน เราไปจัดเสิร์ฟกันเลยจ้ะ พร้อมทานค่ะเมนูไก่นึ่งสมุนไพรสูตรบ้านๆทานง่าย เสิร์ฟเป็นถาดแบบนี้เลยนะจ๊ะ กินพร้อมข้าวเหนียวจิ้มไปแบบฉ่ำๆ เดียนบอกเลยว่าเหมาะจะเป็นเมนูกับแกล้มมากเลยค่ะ ทำตามเจ๊หมูได้เลยนะจ๊ะใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ